สวัสดีครับ ท่ามกลางป่าไม้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือป่าปลูก ต้นไม้ทุกต้นเติบโตมาได้เพราะมีคนปลูก ปลูกป่าเพื่อให้ได้ป่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และป่าทุกแห่งที่ปลูกย่อมมีเรื่องราว มาฟังเรื่องเล่าจากป่า สัมผัสความสุขของคนกับป่าที่ผมจะพาไปครับ ครั้งหนึ่งเราเคยมีป่าไม้ที่สมบูรณ์ แต่จากการทำลายป่าทำให้ระบบนิเวศ สิ่งแวดล้อมป่าเปลี่ยนไป สัตว์ป่าสูญหาย ไม่มีต้นไม้ใหญ่คอยดูดซับน้ำ ไม่แปลกครับที่เราจะต้องเจอกับเหตุการณ์น้ำท่วมดินถล่มอยู่บ่อยครั้ง แล้วจะทำอย่างไรกับพื้นที่ที่ไม่มีป่า คำตอบก็คือ ปลูกต้นไม้เพื่อสร้างป่าไม้คืนมา นับจากปีพุทธศักราช 2537 ที่กฟผ.เริ่มมีโครงการปลูกป่าในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมเพื่อฟื้นฟูป่าต้นน้ำ 18 ปีผ่านไป ต้นกล้าหลายล้านต้นกระจายตามพื้นที่ต่างๆ และป่าที่ผมอยู่ตรงนี้คือหนึ่งในพื้นที่ป่าปลูกครับ มีคนกล่าวไว้ว่าเมื่อป่าไม้คืนมาความสุขก็ตามมา ผมเชื่อครับ และพร้อมจะพาคุณไปพิสูจน์คำกล่าวนั้นด้วยกันครับ
ก็ป่า ให้ความชุ่มชื้น ป่าก็จะให้น้ำ น้ำคือสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เราอุปโภคเราขาดไม่ได้
ครับ
แล้วต่อไปป่าที่อุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งที่ทำมาหากินของชุมชน
เห็ดครับ เห็ดเพาะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของป่าครับกฟผ.ปลูกป่า บทพิสูจน์ความสำเร็จ ในตอนหน้าผมจะพาไปสำรวจป่าต้นน้ำเหนือเขื่อนสิริกิติ์ครับ กับภารกิจเรื่องเล่าจากป่าที่ท้าทาย สวัสดีครับ